ทะเบียนรถในซีรีส์ขึ้นต้นว่าตัวอักษรอะไร
รถไหนอะ
รถรถทั่วไป
รถทั่วไปเนี่ยค่ะ
ผมดูคำตอบแล้วนะแต่ผมจำไม่ได้ <laughs> ผมจำได้แต่เลขผมจำตัวหน้าไม่ได้
ตัว M
ผมเชื่อกัปตัน M
M
N
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ รู้ได้ไงวะเห็นใช่ไหม
เห็น
เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นไม่เห็นคำตอบเลย
ขนลุกมาก
จริง
M N
N นี่มันมาจากอะไรอ่ะ
มักกะวัน
ทุกขั้นเลย
มัคควันอ๋อเมืองที่เราอยู่ไง
โอ้ยฉลาด
แต่ปกติมันต้อง W
สมแล้วเป็นหมอ
ข้อนี้ถามว่าชื่อเมืองในซีรีส์ชื่อว่าอะไร
อ๋อเมื่อกี้ไง
นี่ไงมัคควัน
กลับ มัคควัน
มัคควัน
ง่ายๆเย้
ข้อนี้ถามว่าร้านอาหารตามสั่งของย่าพิชาชื่อว่าอะไร
อ่ะเอมมี่จัดการ
ยาชื่ออนงออนอนง
อ
ออนงออน
น
นออนงคืออะไรออนง
อนงออนได้วะ
รออนง
รออนง
แล้วทำไมเป็นรออนงวะ
เธอเล่น
ถามย่าไหม
คือตอนนั้นก็ไม่ได้สงสัย
ชื่อเรียกฆาตกรในซีรีส์ใน part อดีตนะคะ มีชื่อเรียกว่าอะไร
พี่คิดจัดการเลยฮะ
หมดตัวช่วยไหมครับ
ตัวนี้รับบทโดยพี่แจ๊บ
เออ
ผมจำได้แต่ว่าผมเห็นคำตอบไงผมเลยไม่เอา
ไหนพูดหน่อยลองแกล้งๆพูดคำตอบ
Head
หัว
ฆาตกร
Hunter
ฮะ ฆาตกรล่าหัว
เออล่าหัว
ลักหัวล่าฆ่า
ไม่ใช่
ลักฆ่า
เอาหาละ
นักล่าหัว
ฆาตกรนักล่าหัว โอ้
เย้
ชื่อรายการข่าวของชัญญาในช่วง part
เอาเลย ลุยลูกพี่
อ่า
ให้ใบไหม ให้ใบไหม น้ำมัน
ออย
มันหมู
ฮะ ชื่อรายการลูกพี่ น้ำมันต้องทำอะไร
ถ่ายทอดสด
เออรู้
ถ่ายทอดสด
ถ่ายทอดสดอะไร น้ำมันน่ะ มันต้องทำอะไร น้ำมันปิโตรเลียมอ่ะ
ดีเซล
เผา
เวลามีถนนน่ะ มันต้องอะไร ตึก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 อ่ะ
โอ้เดี๋ยวก่อน
ข่าว
โอ้น้ำมันต้องเจาะน้ำมันโอ้โหลึกมากเลย
ลึกไง
ฝากติดตามซีรีส์เรื่อง MOUSE ด้วยนะคะ ดูฟรีที่ True ID ค่ะ เจ็ด ตอนรวดเริ่มแล้ววันนี้ค่ะ
ครับผมฝากด้วยครับ